เป็นวันสงกรานต์ค่ะ ซึ่งในช่วงวันสงกรานต์นี้ไม่ได้มีอะไรมากเลย ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูว่าเด็กๆบ้านเนี้ยเนี่ยมีใครอยู่บ้าง จะแฟนเขาไม่ได้จะไปจุกจิกกับอาโคไม่ได้นะคูล่าเนี่ยเขาห่วงคนต้องระวังมะม่วงเลยนะช่วงนี้มาโอ้ยมะม่วงคอหัวได้ ค่ะกู บูสบายดีไหมลูกบูบอกสบายดีค่ะ และตอนนี้หน้าตาน้องบูก็จะประมาณนี้ทุกคนนะต่อไปนี้ทุกคนเป็นกรงที่เรียกว่าเป็นทายาทของสำเพ็งหมดเลยนะ ยกเว้นลูกสะใภ้คนหนึ่งเอาลูกสะใภ้หาย
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะวันนี้เป็นวันสงกรานต์ค่ะ ซึ่งในช่วงวันสงกรานต์นี้ไม่ได้มีอะไรมากเลย ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูว่าเด็กๆบ้านเนี้ยเนี่ยมีใครอยู่บ้าง จะพาชมตั้งแต่กรงเล็กถึงกรงใหญ่เลยไปเดี๋ยวเราไปสงกรานต์เด็กๆ เริ่มจากกรงเล็กก่อน วันนี้เราจะมาสงกรานต์นี้เลยค่ะคูล่าอาโคและน้องบูด้าค่ะ เป็นกรงมองนั่นเองทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆนะทุกคนเป็ดก็เล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วว่า บอกก่อนเลยทุกคนว่าปีนี้เป็นปีที่ร้อนมากๆทุกคนถ้าจะเอาน้ำเล่นกับน้องเช็คน้ำด้วยนะน้ำร้อนหรือเปล่าน้ำหายร้อนละคือบางทีอากาศมันร้อนมากนะ สายย่างเรามันร้อนเนาะน้ำร้อนนะแต่นี่เช็คแล้วโอเคเย็นสดชื่นสงกรานต์สวัสดีสงกรานต์เป็นยังไงบ้างน้องก็จะเปียกเรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่ๆก่อนลูกสวัสดีวันสงกรานต์ อาโคเปียกไหมลูกอาโคเปียกนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าที่สำคัญนะคะแฟนเขาไม่ได้จะไปจุกจิกกับอาโคไม่ได้นะคูล่าเนี่ยเขาห่วงนะเดี๋ยวมินจะไปอยู่ฝั่งนี้นะดูนะอาโค อาโคมาเร็วลูกอาโค ไม่ยอมเขาห่วงแฟนอาโค อาโคดูคือเขาว่าจะห่วงแฟนมากเลยนะเวลาที่มินเนี่ยเข้าใกล้อาโคนะน้องซูล่าก็จะวิ่งเข้ามาจะมางำมินบูด้านู่นอยู่ไกลๆอู้สงสารบูด้าบูด้ามานี่แล้วลูกบูด้าไม่มีคู่นะมินกำลังหาคู่ให้บูด้าทุกคนนะตอนนี้ก็คือบูด้ารอเนื้อคู่จะมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆบ้านต่อไปดีกว่าค่ะ มินจะพาทุกคนลงเรือกันก่อนค่ะอ่ะตามมินมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงเรือไปเที่ยว Birdyard Camping นะมาเรือโจรสลัดทุกคนต้องระวังมะม่วงเลยนะช่วงนี้มาโอ้ยมะม่วงเคาะหัวเรือที่เราจะมุ่งหน้าไปสู่ Birdyard Camping ทุกคนอาจจะเห็นว่าแม่น้ำของเราเนี่ยค่อนข้างแห้งเหือดเพราะว่าอากาศมันร้อนมากทุกคนคะตอนนี้เรามาถึง Birdyard Camping แล้วค่ะตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่กางเต็นท์นะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะใกล้กรุงเทพมากๆฝั่งตะกี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือฝั่งภูเขานะและอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้คือฝั่ง Blue Sea นะทุกคนในวันสงกรานต์นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนก็มาพักเที่ยวที่นี่ได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาสำเพ็งโบเบบูเขากุยแล้วก็ไข่อะลูกของสำเพ็งอีก4ตัว ไปกันค่ะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะสวัสดีสงกรานต์ทุกๆคนกันค่ะอะลาลาลาทุกคนเข้าไปเลยนะคะเมื่อกี้ใครพูดอะไรเนี่ยเมื่อกี้ใครพูดอะไรทุกคนคะนี่ก็คือเจ้าสำเพ็งนะคะที่โตเป็นหนุ่มแล้วนะก็จะมีความเกรี้ยวกราดหน่อยตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมรังเพาะของเขาเขาน่าจะใกล้ไข่แล้วสำเพ็งมานี่มานี่มานี่โอ้สำเพ็งน่ารักจังเลยสวัสดีครับพี่ๆเร็ววันนี้วันสงกรานต์นะสำเพ็ง สำเพ็งมาแล้วสำเพ็งมาทุกคน เห็นไหมน้องเขายังเชื่องกับมินอยู่เลยอะโอ้เขาน่ารักมากเลยอะเนี่ยหลายคนถามบอกว่าเราพี่มินได้เข้าไปเล่นกับเขาไหมนะคือช่วงเนี้ยไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับเขาเพราะว่าเขาอะเข้ารังเพาะแล้วนะคะคือเขาว่าพร้อมที่จะแบบมีไข่อีกรอบนึงเราก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งกับเขานะไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะสำเพ็งอะดูนู่นมาด้วย <laughs> เขากุ้ยใจเย็นๆลูกเราต้องต่อคิวกันทีละตัวนะทุกคนคะและนี่ก็คือเจ้าสำเพ็งนะทุกคนอาจจะเห็นแบบชัดเจนมากสีเขาแบบสดใสเป็นเขียวที่ใสเป็นเขียวที่สีสดใสมากๆเลยปากของเขานะปากเขาที่ส้มเหลือเกินอ่ะคือเห็นแล้วแบบใช่เลยสวยมากอ่ะสวยจริงๆและนี่นะคะอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือน้องโบเบนะคะคือโบเบก็เหมือนเดิมค่ะสายตาอ่อนหวานและอ่อนโยนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าตาเขาวิ่งวิบวับมากเลยนะคะเราก็ปิดไปก่อนแล้วกันนะคะคนคือมินอ่ะไม่ได้แบบว่าจะไปใกล้เขามากนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่ไข่ขึ้นมาแย่เลยตอนนี้มินจริงๆอ่ะไม่ควรไปรบกวนเขาด้วยซ้ำนะแต่ว่าเอาเป็นว่าช่วงวันสงกรานต์นี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นชัดๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูน้องเขากุ้ยกันดีกว่าค่ะมาเขากุ้ยได้ เขากุ้ยเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องนะคะเข้าไปอยู่ข้างในเราลองมาดูว่าเขายังไล่งับตากล้องอยู่หรือเปล่าไหนๆก็เป็นเรื่องงามยามดีแล้วนะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนเห็นเขากุ้ยชัดๆเลยเขากุ้ยสวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับเขากุ้ยเขากุ้ยสวัสดีสวัสดีครับเขากุ้ยสวัสดีพี่ๆแล้วใช่ไหมเร็วหนูเต้นแล้วหรือยังนี่มาแล้วมาแล้วทุกคนมาอุ้ยอุ้ยงับเมื่อกี้งับสายกล้องทุกคนอุ้ยมาแล้วรีบไปแล้วรีบไปแล้วโอ้โหมาแล้วโอ้โหเกือบไม่ทันแล้วนะแหมภาคเหมือนกับฟุตบอลเลยอ่ะและต่อมาตรงข้างหน้าเรานะคะนี่ก็คือน้องบูค่ะ บูเนี่ยเขาก็จะมีความเกรี้ยวกราดนิดนึงสมมติว่ามินอะอยู่ใกล้ๆตากล้องหรือตากล้องอยู่ใกล้ๆมินเนี่ยคือเขาจะเลือกไม่ได้เขาเลยเลือกที่จะทำลายตัวเองเดี๋ยวมินจะพาทุกคนนะคะไปดูน้องบูชัดๆโดยตากล้องจะเข้าไปอีกรอบนึงนะคะสวัสดีจ้าบูจ๋า สวัสดีวันนี้วันสงกรานต์บูทุกคนก็อยากเห็นหน้าบูมากเลยไม่ได้เจอบูมานานมากแล้วบูสบายดีไหมลูกบูบอกสบายดีค่ะและตอนนี้หน้าตาน้องบูก็จะประมาณนี้ทุกคนนะคือเขาก็อยู่ตรงนี้เขาก็สุขสบายนะคะเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยลายล้อมเขาไปหมดเลยทุกคนนะพื้นที่กว้างนะคะเขาสามารถที่จะโดดบินได้เลยนะน้องบูมาแล้วค่ะเราก็ถึงเวลาที่จะรีบปิดไปก่อนนะคะและกรงต่อไปนี้ทุกคนเป็นกรงที่เรียกว่าเป็นทายาทของสำเพ็งหมดเลยนะยกเว้นลูกสะใภ้คนหนึ่งเอาลูกสะใภ้หายอ้าวแล้วคนไหนช้อปปี้อีเบกวางโจเนี่ย <laughs> คนไหนคือคนไหนนี่คือเซินเจิ้นลูกชายคนโตของสำเพ็งอะทุกคนที่มินรู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเจิ้นอะตรงข้างๆปากเขาจะเป็นผอมๆอะเราก็จะดูเขาออกส่วนน้องช้อปปี้นะจะชอบโวยวายนี่ช้อปปี้ชอบโวยวายแล้วก็ข้างหลังนะทุกคนก็คืออีเบนะเขาจะเรียบร้อยสุดลูกสะใภ้มินมาแล้วค่ะกวางโจ กวางโจมาแล้วลูก โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะทุกคนนะมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง เป็นผู้หญิงคนเดียวรายล้อมด้วยสามตัวผู้นะ <laughs> เพื่อนหน้าตาเหมือนกันเลยนะคือกวางโจเขาก็เป็นแบบหญิงเหล็กอะทุกคนหลังเขาแข็งมากทุกคนดูมือที่ดูขาที่เขาเกาะมินอะเขาเกาะแน่นมากเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมินให้เขาอยู่ข้างบนก่อนอ่ะโอเคมา เจิ้นเจิ้นมาเร็วเจิ้น เจิ้นเจิ้นมาเร็ว เจิ้นเจิ้นมาเจิ้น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 มาเร็วลูกมาอ่ะช้อปปี้มาช้อปปี้มามาเจิ้นมาเร็วลูกมา มาเร็ว เจิ้นมาโอ้เจิ้นมาแล้วนี่คือลูกชายของสำเพ็งคนโตทุกคนนะน้องเริ่มปากแบบส้มส้มเร็วเหมือนกันเนาะดูปลายปากแบบส้มเหลืองๆเสียงดังจังเลยบูอ่ะเดี๋ยวเจิ้นมาอยู่ข้างบนนะลูกอีเบเนี่ยเขาจะเป็นนกที่น่ารักนะเขาเหมือนสำเพ็งเลยอะคือ <laughs> มินก็กลัวจะ <laughs> เนี่ยทุกคนคืออีเบเขาเป็นน้องเล็กสุดในบรรดาในกรงเนี้ยนะแล้วเขาก็จะเรียบร้อยสุดเขาไม่ค่อยร้องนะเด็กๆสำเพ็งเขาก็จะเรียบร้อยอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยร้องตัวที่ร้องเก่งๆอย่างเงี้ยคือได้แม่มาหมดค่ะตอนเด็กๆโบเบนี่ก็ร้องไม่หยุดเหมือนกันนะคะที่ร้องเนี่ยก็เนี่ยแหละโบเบนะคะอะไรอะ อะไรอะลูกช้อปปี้ ช้อปปี้มาเร็วมามามา มามา ช้อปปี้มาเร็วเร็วเร็วช้อปปี้ มาเร็วมาเร็วเร็วขามาเร็วเอามาอ่ะเกี่ยวขึ้นมาอ่ะเกี่ยวข้างหนึ่งข้างหนึ่งโอ้ยช้อปปี้มาแล้วทุกคนเขามาปุ๊บนะเราก็ต้องให้รางวัลเขาด้วยการกอดเขานะคะแล้วก็จวบเขาทีนึง อย่างนี้นะคะแล้วอะไรเนี่ยสองตัวเนี่ยนี่ก็คือเจ้าช้อปปี้นั่นเองขึ้นมาโอเคโอเคขึ้นตรงนี้ ทุกคนคะนี่ก็คือในบรรดา <laughs> จันหันหลังอีกแล้วนี่ก็คือในบรรดาลูกๆทั้ง3ตัวนะคะตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วมินคิดว่านะทุกคนในอนาคตนะถ้าเขายังอยู่ด้วยกัน4ตัวนะตัวที่เป็นหัวโจกสุด ก็น่าจะไม่ใช่ใครคือเจ้าช้อปปี้นั่นเองอะทุกคนอีเบช้อปปี้เซินเจิ้นและกวางโจวนะทุกคนนะก็มาให้ทุกคนเห็นอัปเดตนะคะในช่วงวันสงกรานต์ละกันนะทุกคนเห็นไหมข้างหลังโอ้บ้านอะไรเนี่ย ดูสิกำลังก่อสร้างกันอยู่เลย มีบ่อน้ำอยู่หน้าบ้านด้วยอ่ะเรียกสระว่ายน้ำมาเปล่าก็ไม่รู้เนอะก็ให้ทุกคนรู้แล้วกันเนอะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทอะไรก็รอติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะโอ้ถ้าจะไม่ถ่ายเดี๋ยวจะเสียใจทุกคนเห็นนู่นไหมเจงจีเจมกลัวเขาอยู่ตรงนู้นนะทุกคนนะนั่นก็คือน้องหมูแคะที่ไม่แคะนะคะทุกคนเราต้องออกจากพื้นที่นี้ด่วนนะคะไม่งั้นเจ้าบูจะร้องไม่หยุดเลยไปเดี๋ยวไปหาฮานากันค่ะทุกคนคะและนี่ก็คือน้องฮานานะมินยังปล่อยฮานาออกมาไม่ได้ทุกคนถ้าเกิดออกมาปุ๊บเนี่ยได้ไปขยำปูนแน่นอนประมาณนี้นะทุกคนฮานาก็จะหน้าตาแบบว่าจิ้มลิ้มแบบนี้นั่นเองนะคะวันนี้ก็คือการอัปเดตนะคะให้ทุกคนเห็นในสมาชิกในฟาร์มเราณตอนนี้นะมีสัตว์ประเภทไหนบ้างนะแต่จริงๆอ่ะก็มีอีกนะคะที่ไม่ได้เอามาอยู่ที่นี่แต่ว่าเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะบางชนิดถ้าน้องเขายังไม่โตอ่ะมินก็ไม่กล้าที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคือต้องรอให้น้องเนี่ยได้วัยอันสมควรก่อนแล้วค่อยย้ายน้องมาอยู่ที่นี่เราจะได้สบายใจนะคะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็คือการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะจริงๆยังมีไก่งวงนะไก่แจ้ไก่สวยงามนะอยู่ฝั่งนู้นยังไม่ได้อัปเดตนะและก็ยังมีน้องห่านน้องเป็ดอีกนะเพราะถ่ายตอนนี้ไม่ไหวจริงๆคือช่วงเนี้ยอันตรายมากทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหม อากาศร้อนมาก 38 39 องศาเนี่ยตะกล้องนี้ละลายแล้วนะ มินก็แทบละลายแล้วเหมือนกัน ก็เอาไว้เดี๋ยวถ้าบรรยากาศดีๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมินจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งมาเล่นกับน้องๆ มาเล่นกับนกกับเป็ดกับไก่กันนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างสนุกนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยกันทั้งทริปนี้เลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย